เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้มาอยู่กับเกม อี พี ศิลปะ part สุดท้ายแล้วนะครับ จาก part ที่แล้วเนี่ยเหมือนผมจะโดนแมรี่ไล่กระทืบมานะครับ แล้วก็เจอกับแกรี่ไปที่เรียบร้อยแล้ว เย้ใช่ไหมแกรี่ ดูเหมือนว่าบันไดนี้จะพาลงไปข้างล่างได้นะ วันนี้ฉันผลักหุ่น <laughs> มีการบ่นเนี่ยว่าผลักหุ่นไปกี่ตัวแล้ว ไม่กอด อันนี้อะไรเนี่ย น่ากลัว ทางเดินแม่งแคบแคบ อุ้ย อะไรอะ โดนเลือดลด อุ้ย โดนน่าจะตายนะครับ ไปต่อ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่ดีก็ตัดเฉยเลย ไปครับ อุ้ย อะไรหล่นมาเฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย อีขวานนะ หยุดไปนิดนึงนี่ มันฉ่อหัวแตกเลยนะ สมุดวาดภาพนะครับ สเก็ตบุ๊ก ไม่กอด เอาละ ช่วยเปลี่ยนบรรยากาศได้ดีเลยทีเดียว ไม่มีอะไรที่พวกเราไม่สามารถทำได้หรอกอีฟ ดอกทิวลิปที่เบ่งบาน ดอกทิวลิปที่ไม่บาน ทำไมดอกนี้ไม่บานอ่ะ ห้องนี้เข้าได้ครับ มีอะไร มีตู้หนังสือ มีหนังสือนิทานเต็มไปหมดเลย ภาพวาดคน นาฬิกาที่ไม่เดิน ไม่มีอะไรเป็นพิเศษครับ ตรงนี้กระดานข่าวที่ไม่ <laughs> ที่ไม่มีข่าว ห้องนี้ก็ล็อก ห้องนี้ก็ล็อก โอ้โห ขยันล็อกเหลือเกิน ทางลงไปยังหอศิลป์ ตรงนี้มีผีเสื้อด้วยอ่ะ ผีเสื้อมากมาย ห้องนี้ มันล็อกครับ แต่มันมีคำบอกว่าที่อาคารสีชมพู จงอ่านเพื่อเปิดประตูนี้ เอ่อ ไป save ก่อนครับ save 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 ไฟล์สิบห้าเลย อ่านเหรอ กุญแจสีชมพูมักจะถูกเก็บไว้ในห้องกล่องของเล่น ไปหามันกันเถอะอีฟ ไอ้กล่องของเล่นมันอยู่ไหนวะ ข้างบนนี่เหรอ ประตูล็อกครับ ไม่ใช่ อันนี้ก็ <laughs> อยู่ ก็ไม่น่าใช่ครับ ประตูเดิมก็ได้อะ ไปดู อ่านเพื่อปลดล็อกประตูนี้นะครับ <laughs> โอ้ย ตุ๊กตากระต่ายนะครับ กับถังน้ำใบหนึ่งนะครับ นำมาด้วย นี่ไงเอาไปปลูกดอกทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิปจะได้เบ่ง จะได้เบ่งบาน อีฟ แกรี่ พวกเธออยู่ที่ไหนกัน ไม่อยู่ อย่าจามนะ อย่าจามนะตัวฉัน <laughs> เดี๋ยวมันได้ยิน อย่าบอกนะว่า เธอตามพวกเรามาเนี่ย โอ้โห ดูก็รู้แล้วป่ะ ผลไม้สีแดง ไปครับ ไป save ก่อน ได้ถังน้ำมาแล้วต้อง save ครับ เรียบร้อย เอาถังน้ำไปเติมน้ำแน่ๆเลย ถังน้ำเติมน้ำ อุ้ยต้นไม้ตาย เติม สัมผัสน้ำ เติมน้ำลงถัง สัมผัสน้ำ จ้องมองลงไป อ่า เมื่อกี้เป็นน้ำอุ่นนะครับ นี่ไง อ้าว ทางกลับหายเฉย รดน้ำต้นไม้ โต มีบางอย่างอยู่ในดอกทิวลิปได้กุญแจหอศิลป์มา หอศิลป์น่าจะไอหอนี้เปล่าเนี่ย มีเลขด้วยเนี่ย เดี๋ยว มีตุ๊กตา มีแมรี่ มีแกรี่ แล้วก็มีอีฟนะครับ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย แต่ดอกกุหลาบแกรี่มันร่วงอ่ะ เป็นไรปะวะ ไม่น่าจะเป็นไรครับ เอาเป็นว่าอันนี้กล่องแพนโดล่า เปิดออก อะไรวะ ตรงตาหัวใจอะไรไปละ แต่นั่นมันคืออะไร ได้รับกระจก เอ้ยเมื่อกี้มันคืออะไรครับ มันมีไหม ไม่มีบอกด้วย อ้าว งานหยาบแล้วไง อ้าว แล้วถ้าเกิดมันเป็นพัน เอ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ผีเสื้อเหรอ ผีเสื้ออะไรวะเนี่ย ผีเสื้อตัวหนึ่งนะครับ ผีเสื้อเป็นรูปตา อูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้รู้สึกอุ่นไม่อยู่ใต้แสงอาทิตย์ เห็นพวกมันบินออกมาจากกล่องแพนโดล่า อืม วางครับ วางกระจกเลย เรียบร้อย อ๋อ นี่ไงมาสะท้อนแสงอาทิตย์ สุดยอดเลยอีฟ คุยกับแกรี่ก่อนครับ กลิ่นเหมือนสีเทียนเลย แง่ดิ มันเป็นสมุดวาดภาพ ไม่มีทางรับมือกับตุ๊กตาได้ เป็นแผลทางใจก็มา จริงๆแล้วมันมีรูปวาดตัวหนึ่งอยู่ในหอศิลป์เหมือนกัน มันเป็นผลงานของเกเรต้าแน่เหรอ ฉันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถามด้วยสิอีฟ เธอรู้จักมากะลองไหม เจ้าขนมหวานนี้เนี่ย คืออยากกินมากๆเลย ไปกินที่คาเฟ่ด้วยกันไหม ถ้าออกไปจากที่นี่ได้เมื่อไหร่ไปที่นั่นด้วยกันนะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะ คือเราจะต้องไปที่นั่นด้วยกันอย่างแน่นอน ฉันสัญญา โอ้ my god นะครับ มีการชวนไปกิน อ่า เขาเรียกว่าไงนะ มากะลองนะครับ เข้าไป อันนี้อะไรวะเนี่ย puzzle เหรอ หัวใจ ดวงตาพระอาทิตย์ ดวงดาว พระจันทร์ ก้นหอย ผลไม้ แล้วก็แมวเหรอ มันเล่นยังไงวะเนี่ย อันนี้งง เอาละครับ คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้ออกไป เอ่อ ดูมาว่า puzzle มันแก้ยังไงเนี่ย ได้สำรวจรอบ map แล้วเนี่ย ผมก็ได้รู้มาว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันคือหัวใจดวงตาแล้วก็พระจันทร์นะครับ ไล่ลงมาก็เป็นพระอาทิตย์ดวงดาวก้นหอยนะครับ ซึ่งมันก็จะเรียงกันอย่างนี้ครับ อันนี้คือพระอาทิตย์นะครับ รองลงมานี่ก็จะเป็นผีเสื้อนะ ผีเสื้อที่มีดวงตาอยู่นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ถัดไปจะเป็น เอ่อ เหมือนจะเป็นแม่น้ำนะครับ เพราะว่ามันอยู่ฝั่ง ฝั่งซ้ายสุดนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นหัวใจนะครับ ซึ่งมัน มันเรียงกันเลยครับ ตามแมป นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า พระจันทร์นะครับ สัมผัสมองลงไปในน้ำ เรียบร้อย จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ลงมาก็ผลไม้นะครับ <coughs> โอ้ยตาย ส่วนมาข้างหน้านี่ก็จะเป็นก้นหอยครับ ก้นหอย เป็นไงโห คือมันจะเรียงตามกระดานเลยครับ สุดยอดปะล่ะ ไม่กอนมากๆ โอ้ย เหมือนจะเป็นหวัดนะครับ <laughs> เป็นหวัดนี่อย่าลืมนะครับ ทานยาก็พักผ่อนได้เต็มที่นะครับ คิดจะพักคิดถึงทิฟฟี่นะครับ คิดแคทด้วย อร่อย จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นหัวใจนะครับ กดสวิตช์ครับ ต่อมานะเป็น อ่า ดวงตานะครับ ดวงตาน่าจะอยู่ไอ้ตรงข้างๆนะที่เป็นผีเสื้อนะครับ นี่กดไป เรียบร้อย ต่อไปเป็นดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ก็คือไอ้ผิวน้ำนะครับ แล้วก็ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็อยู่ไอ้หอศิลป์ข้างๆเราครับ หอศิลป์ที่เราเอ่อมาสิงสถิตอยู่นะครับณจุดๆนี้ เรียบร้อย ต่อไปเป็นดวงดาว ดวงดาวอยู่ข้างล่าง น่าจะข้างล่างสุดเลย นี่ เรียบร้อย กด จากนั้น เอ่อ ก้นหอย ก้นหอยอยู่ตรงกระดานขาวข้างๆกัน ข้างๆกันเลยครับ จากนั้น อ่า เป็นผลไม้นะ ผลไม้อยู่ อ่า ตรงข้างๆนี่ครับ สุดท้าย อันสุดท้าย สุดท้ายเป็น น่าจะแมวเหมียวหรือเปล่า <laughs> กดสวิตช์ เย้ มีบางอย่างอยู่ที่พื้น ได้รับกุญแจพลาสติก thank you มากๆนะ อุ้ยมีด <laughs> มีดมึงหล่นมาขนาดนั้นใครเขาจะไปโง่ให้มันฟันโดน ไปครับ กุญแจพลาสติก ไขห้องไหนวะเนี่ย ไม่น่าใช่ครับ น่าจะห้องข้างบนหรือเปล่า นี่ประตูนี้ โอ้โห หลงทางตั้งนาน อะไรครับเนี่ย เซฟก่อนเลย มันเป็นบ่อน้ำเหรอ กล่องของเล่นนะครับ นี่มันคือกล่องของเล่นอย่างนั้นเหรอ มันดำมาดำเมี่ยมเลย <laughs> มีกุญแจอยู่ เอ้ย เดี๋ยว อยากเห็นไหมล่ะ What อะไรวะเนี่ย แมรี่ โอ้โห มึงผลักกูหล่นลงมาเนี่ย เอาแล้วแกรี่หายไปไหน ตรงนี้มีดอกกุหลาบนะครับ เป็นกลีบนะครับ คุณไม่มีดอกกุหลาบสีแดงและแกรี่ไม่ได้อยู่นี่ กำผมเห็นกลีบดอกกุหลาบครับ เป็นกลีบกลีบ อันนี้ดอกกุหลาบเรา เพราะว่าดอกไม้มันตกจากที่สูงเลยเหลือดอกเดียว โอ้ my god save save เรียบร้อย แกรี่ โอ้โห แกรี่อยู่นี่ แกรี่ตื่น นอน โอ้โห หัวฉัน อีฟ โอเคไหม เอ่อ หนูสบายดีค่ะ โอ้ย ที่นี่มันเต็มไปด้วยอะไรก็ไม่รู้นะครับ อีแมรี่มันผลักเราลงมา อ๋อ เสียง <coughs> เสียงเป็นไรเนี่ย โถ่ย อีแมรี่มันผลักเราลงมานะครับ อือหือ อ้าว กุญแจอยู่นี่เหรอ คือมันเหมือนจะเนียนนะครับ อยู่ใต้แมวนับสีชมพูเหมือนกันนะ แต่ไม่เนียนนะ ไม่เนียน กูว่ามันน่าจะ <laughs> นี่กูว่าแล้วยาโอ้โหเยอะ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 โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจุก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 โดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะเนี่ย เนี่ยครับกุญแจอยู่ตรงนี้ครับอืมเหมือนจะเนียนแต่ไม่เนียนนะครับ มาเร็ว มาเร็ว อะไรกันเนี่ยเจ้าพวกนี้เออเอออย่าเออ วาย easy ว่ะ ไปครับตรงนี้เฮ้ยดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีเหลือง มีสีแดงเมื่อกี้ด้วยครับคืออะไรไม่รู้ ห้องเปลี่ยนไปนะครับเป็นน่าจะเป็นห้องของแมรี่หรือเปล่าเนี่ยดอกกุหลาบสีเหลืองเต็มไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนอีฟมีบันไดอยู่ตรงนี้พวกเราควรขึ้นไปดูก่อน หนามนะครับ อ่าดึงหนามเผาหนามเผาหนามออกดึงเดี๋ยวหนามตำยิ่งมีกุหลาบดอกเดียวอยู่ เผาอย่า เดี๋ยวสิมันขึ้นไปได้เขาขึ้นไปเช็คก่อนเอ้ามึงบังคับเข้านี่หว่า ห้องนี้ไม่ใช่ข้างในของของเล่นใช่ไหม ที่สำคัญกว่านั้นเห็นนั่นไหมอีฟ เห็นอะไร แมรี่เหรอแมรี่มา นั่นใครเนี่ย อีฟแกรี่พวกเธอทั้งคู่โอเคไหมเข้ามาห้องนี้ได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคือการที่ผลักกูหล่นไปแล้วก็ถามโอ๊ยเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งโอ๊ยกูพูดก่อน ฉีกภาพเอาเผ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 า ขอร้องแล้วหยุดเถอะ อะไรคือการที่แบบว่าผลักกูหล่นลงไปแล้วแบบ แล้วแบบว่าโอเคไหม <laughs> อีแมรี่โอ้โห อ้าว ไม่นะแมรี่ ขอโทษ แกรี่เป็นไรไหม เด็กผู้หญิงเนี่ยน่ากลัวจริงๆ <laughs> มันไม่รุนแรงกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกโอเคไหมอีฟมีแต่เศษแก้วแตกทั้งนั้นเลย เอ้าแกรี่โดนบาดครับ โอเคไหมคะกับให้ภาชนะให้ดิโอ้ต้องให้ภาชนะแล้วปักธง ภาชนะนั่นให้ฉันใช้ได้เหรอ นี่มันผ้าลายลูกไม้ของจริงเลยไม่ใช่เหรอเนี่ย โอ้โห ให้ครับปักธงนะครับ เอาเถอะขอยืมก่อนนะ เดี๋ยวไปซักคืนให้ <laughs> มีด เป็นมีดปาดสีนะครับที่หยิบมาจากในกล่องตอนนั้นแน่ๆเลย มันถูกเขียนไว้ด้วยสีเทียนนะครับ จะอ่าปกตินะจะชอบเชิญชวนผู้ที่มาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ แล้วก็ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าแมรี่เนี่ยเหมือนจะอยากออกไปนะครับ ซึ่งการจะออกไปเนี่ยมันต้องสลับตัวกันนะครับแล้วก็แบบว่าเฝ้ารอนะครับให้ใครสักคนเข้ามาในหอศิลป์นะครับก็น่าจะสลับตัวกันนะครับก็คือ ให้แมรี่เนี่ยออกไปนะครับและแกรี่ก็ตายอยู่ที่นี่หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าแมรี่เนี่ยดูที่จะชอบอีฟมากๆนะครับดูแบบว่าอีฟเดี๋ยวทิ้งฉันนะอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบว่าออกไปอยู่กับอีฟหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ ไปตรงไหนนะเราได้กุญแจมาครับห้องนี้เหรอ นี่ไง กุญแจสีชมพู ไอ้มันเป็นสีชมพู อย่ามีนะอย่านะอย่าเอาไม่มีฮะไม่มี <laughs> ระแวงไงหลอนไปเองอะเราเนี่ย ตรงนี้เอ้ากลับมาหอศิลป์แล้วครับ ที่นี่ดูคุณตาจังก็แง่ละสิ save เลย save เลยด่วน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  อืมไฟล์สิบห้า เราต้องไปไหนนะ ข้างล่างตรงนี้ปิดครับอุ้ยตรงนี้ไงดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบรูปธรรมแห่งจิตวิญญาณนะครับ เราน่าจะต้องไปไอ้ไอ้รูปที่มันเป็นโลกหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาในหนองน้ำเนี่ยเขาก็ให้เราแบบว่าไปคุยกับไอ้รูปที่เป็นโลกครับแล้วเขาก็ให้เราดิ่งเข้าไปในแอ่งน้ำนี่นะครับเพราะงั้นเราต้องกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับข้างบน ข้างบนเลย แล้วก็ลงมาข้างล่างครับ ใช่หรือเปล่า อ่าจริงด้วย ตรงนี้ โลก รูปวาดฝาผนังใหญ่โตนี่มันอะไรกันโลกประดิษฐ์เหรอ นี่มันหอศิลป์ที่เรามาในตอนแรกถ้าเรากระโดดเข้าไปในนั้นแต่จะกระโดดเข้าไปในรูปภาพยังไง นี่ไงทุกอย่างเป็นใจเป็นใจมากๆนี่เป็นโอกาสครั้งที่สองของเราไปเลย สำเร็จฉันเข้ามาได้แล้วมานี่เร็วอีฟ มีใครเรียก อีฟเป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีฟโอ้โหแม่ หนูนี่ไปซะทั่วเลยนะอย่าวิ่งซนแบบนี้สิโอ้โห ก็บ้าแล้วแม่อย่าแม่ปลอม แม่ไม่รู้เหรอว่าหนูเจอทั้งอ่าผีกาเนต้าเพียบเลยผีหุ่นผีทุกอย่างผี อีฟมากับแม่สิจับมือใช่ไหมอีฟ อีฟ อับจับมือแกเรียบไปกับผู้ชาย ลาก่อนนะแม่เจอกันที่โลกหน้า อีแม่ปลอม <sighs> คุณจำไม่ได้ว่าเคยทำอะไรไปบ้าง คือมันเป็นแม่ปลอมครับเพราะว่ามันจะมีอ่ารูปปั้นอ่าไม่ใช่รูปปั้นดิรูปวาดรูปวาดแม่กับพ่ออยู่นะครับซึ่งมันน่าจะออกมาแล้วพาอีฟกลับไปอยู่ในรูปวาดนะครับซึ่งเราจะยอมไม่ได้เด็ดขาดนะเราต้องออกไปข้างนอกนะครับ ต้องหาแกรี่ก่อนแกรี่อยู่ไหนวะอันนี้ไงแม่กับพ่อ นี่ไงนี่ไงตัวจริง แต่เอ่อ เอานี่แกรี่โอ้โหมาอยู่ที่รูปปั้นดอกกุหลาบ หืม มีอะไรงั้นเหรอสาวน้อย คุณมองอะไรอยู่เหรอคะ มันคือประติมากรรมรูปดอกกุหลาบคิดว่านะ เวลาที่ฉันมองรูปปั้นนี้มันรู้สึกเศร้าไงก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะอีฟถ้าฉันพูดอะไรที่ทำให้เธอไม่สบายใจไป เดี๋ยวก่อน อะไรนะ ใครคืออีฟกัน นั่นคือชื่อเธอเหรอ เธอชื่ออีฟจริงๆเหรอ เป็นเรื่องแปลกที่สุดเลยล่ะ แต่ฉันไม่รู้จักเธอเลยนะ เอาว่าจำได้เปล่า แต่ว่าจริงๆแล้ว บางทีเราอาจจะเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน หรือเปล่านะ ตายจริงดูฉันสิ ถามอะไรแปลกๆ อย่าใส่ใจเลย ถ้างั้นก็ลาก่อนนะ เดี๋ยวแกลี่ เฮ้ย เอาว่ะ ภาชนะเหรอ ฉันได้เจ้านี่มาเมื่อไหร่กัน เฮ้ยจำได้เหรอ นี่ของเธอเหรอ พระเจ้า นี่มันเรื่องจริง อีฟ ชื่อเธออยู่บนนี้ แถมมันจะเปื้อนเลือดด้วย เอา flashback จำได้ครับ โอ้โห เอาว่ะ ฉัน ฉันมีแผลที่มือแล้วก็เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้ภาชนะกับฉัน ใช่แล้ว ฉันได้รับภาชนะนี้มา เป็นของขวัญจากอีฟ อีฟ ฉันจำได้แล้ว เราเคยอยู่ด้วยกันที่นั่น ฉันลืมไปได้ยังไงเนี่ย เราติดอยู่ที่หอศิลป์แปลกประหลาดด้วยกัน โดนไล่ล่าจากรูปปั้นประหลาด แมรี่ก็ด้วยนี่ อีฟ เธอจำได้ใช่ไหม จำได้ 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 หนูจำได้ ขอบคุณพระเจ้า กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลย แต่มันเคยเกิดอะไรขึ้น ฉันจำได้ อีฟ เรากลับมาได้อย่างปลอดภัย เย่ ยังมีหลายอย่างที่อยากจะคุยกับเธอ อีฟมันจะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะเก็บผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ไว้สักหน่อย จะเอาไปซักคืนให้ นี่ไงจริงด้วย ซักคืนจริงๆด้วยครับ แม่ เพราะว่าเราจะได้เจอกันอีกแน่ เอาว่า นัดเจอกันนะครับ อือหืออีฟไปกินมากะลอง แน่ๆ โอ้โห สุดยอด เหมือนจะได้อ่า happy end หรือเปล่า good end นะครับ หรือว่า true end ไอ้นี่ไม่แน่ใจ แต่แน่ๆครับคือจบดีครับ จบดี <laughs> สุดยอด โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมแปรงฟันแล้วก็ห่มผ้าก่อนนอนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝันดีครับ กดซับให้ด้วย บ๊ายบาย เจอกัน